สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันนะคะ เหมือนเดิมเนาะยายพามาชมสวนทุกวันเนาะ เออ ไม่ได้ทุกวันหายไปสามวันค่ะ กลับมาอ่ะพาชมสวน เหมือนเดิมค่ะ มาดูชุดนี้เนาะ ปลูกเมื่อวันที่สิบเก้า เด็กๆก็เริ่มโตแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ได้อากาศเย็นบ้าง เอ่อ ที่พี่มาช่วงนี้อากาศ อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นช่วงเช้า อากาศดีมากๆเลยเนาะ เหมาะที่สุดเลยเนาะ ผักสลัดเขาก็ชอบอากาศประมาณนี้ มาดูมะเขือเทศนะคะ หลายวันแล้วเนาะไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดู วันนี้เห็นไหมคะ เด็กๆก็เริ่มสีแดงติดลูกกัน เยอะแล้วค่ะ ไปดูกันเลย นี่ มีมะเขือเทศ ตัวนี้เนาะ สายพันธุ์นี้นะคะ ทุกคน อื้อหือ ไม่ผิดหวังค่ะ ปลูกเลยนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆ ในเรื่องของปลูกก็ง่าย ดูแลก็ง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติดีมากๆ ไม่เคยกินมะเขือเทศอะไรที่อร่อยขนาดนี้นะคะ ทุกคนเนาะ เออ ดูแต่เขาเล่ากันเนาะ บอกอุ๊ยมะเขือเทศอร่อยหอมหวาน ตัวนี้ใช่เลยค่ะ ไม่ผิดหวังบอกเลยนะคะ รีบไปหามาปลูกกันนะคะ กับสายพันธุ์นี้นะคะ โซลาริโน่ค่ะ ทุกคนเนาะ คนปลูกเยอะมากนะคะ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอกัน ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย กับสายพันธุ์ต่างประเทศตัวนี้อร่อยมาก ยิ่งเจออากาศเย็นแบบนี้นะคะ ทุกคน รสชาติเขาจะหวาน เนื้อจะหอม อ่า เหมือนมันคนละแบบกับสตรอเบอรี่เนาะ สตรอเบอรี่มันจะมีขวา มี มันจะมีความหวานอมเปรี้ยว ตัวนี้มันจะมีความหวานอมเปรี้ยวเหมือนกัน แต่ตัวนี้คือมันจะเมล็ดเยอะกว่าสตรอเบอรี่เนาะ มันจะมีความฉ่ำเนื้อนุ่ม หอมอร่อยค่ะเนาะ ให้ดูก่อน ดกมากค่ะ ดกมาก มาเลยค่ะ อากาศดีๆเนาะ วันนี้พาชมสวน นี่ อันนี้ต้น อันนี้ชุดแรกของเขาเนาะ นี่ อันนี้ชุดแรก อันนี้ยวงแรก ชุดแรกก็ชิมไปแล้วค่ะ เออ ชิมไปแล้ว รู้รสชาติแล้วว่า โอ้โห รสชาติมันแบบนี้นี่เอง อันนี้ยวงที่สอง ยวงที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด แล้วก็แตกแขนงไปทุกกิ่งทุกช่อ ติดลูกกันดกจริงๆค่ะทุกคน โอ้โห ปลูกเลยค่ะ เพิ่งรู้ว่าสายพันธุ์นี้มันปลูกง่าย ปลูกง่ายก็ผักสลัดก็แล้วกันเนาะ อืม วันนี้พาชมสวนนะคะ มาเลยนี่ อันนี้ก็ อ่า สีประมาณนี้เก็บได้เลยค่ะ นี่เก็บได้แล้วเนี่ย เก็บไว้นะ ถ้าสีส้มแบบนี้จะออกเปรี้ยว ถ้าใครชอบแบบหวานเนื้อนุ่มหอมต้อง ต้องให้ลูกมันสีแดงแบบประมาณนี้ค่ะ เออ อันนี้เก็บ เก็บได้เลย นี่ค่ะ รสชาติดีมากๆ แล้วก็ปลูกดกมากๆทุกคน ขนาดยายปลูกบนแคร่เนาะ ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ มันจะติดลูกให้ไหมเนาะ มันจะลูกสมบูรณ์ไหมเนาะ เห็นไหมคะ ที่ยายลงคลิปให้ดูชุดแรกๆ บอกว่า เอ๊ะ มะเขือเทศปลูกบนโต๊ะแคร่แบบนี้ ไม่โอเคเลย แต่พอเอาจริงเนาะ เขาก็มีอายุของเขานั่นแหละเนาะเออเห็นไหมเนี่ยพอเอาจริงเห็นไหมลูกก็คือสวยลูกใหญ่ได้ขนาดของเขานี่แหละเพราะว่ามะเขือเทศสายพันธุ์นี้ลูกจะไม่ค่อยโตมันก็จะโตไซส์ของเขาประมาณนี้แหละนี่ถือว่า ถือว่าโอเคแล้วแหละเห็นไหมคะใสๆอวบๆขาวๆน่ากินมาก นี่ค่ะปลูกในแคร่ปลูกลงแปลงข้างล่างก็ได้กินเหมือนกัน ลูกใหญ่ๆไซส์โตๆน่ากินมากนี่ดูก่อนดูก่อนดูไซส์นี้ก่อน นี่ค่ะ ปลูกเลยนะคะทุกคนเนาะเออปลูกง่ายดูแลก็ง่ายอันนี้ของเราปลูกเป็นอินทรีย์เนาะ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเราไม่ได้ใช้อะไรช่วยเลยก็คือปล่อยธรรมชาติเลยเนาะมันจะมีความหวานเป็นธรรมชาติอร่อยเป็นธรรมชาติประมาณนี้แหละเนาะไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ไม่เปรี้ยวจนเกินไปตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นมะเขือเทศที่มีรสหวานอมเปรี้ยวอืมมีรสหวานอมเปรี้ยวค่ะทุกคนเนาะอ่าให้ดู ฝั่งนี้ก็จะมีผักสลัดเนาะ อันนี้ลงแปลงเมื่อวันที่ยี่สิบสาม ไปดูฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นก็โตกันแล้วค่ะเก็บทุกวันเลยเนาะแต่คือโอเคแหละชอบเนาะอากาศประมาณนี้ชมสวนยามเช้าโอ้โหสดชื่นมากเดี๋ยวพาไปดูรุ่นใหญ่ แปลงข้างหลังนู้นค่ะ นี่เลยฝั่งนี้อ่ะ หันหลังกลับมาเราก็จะมีโรงเรือนอยู่ข้างหน้าและข้างหลังเนาะไปดูฝั่งนู้น อันนี้ก็จะเป็นชุด ชุดใหญ่พร้อมตัดแล้วหนึ่งชุด แล้วก็จะมีชุดเล็กรองลงมาอีกหนึ่งชุด แล้วก็จะมีปุ๋ยเยอะแยะมากมายนะคะ อ่าใครสายอินทรีย์นะคะต้องมีต้องมีน้ำหมักจุลินทรีย์ติดสวนเอาไว้นะคะ อันนี้ค่ะอันนี้อันนี้สวยอันนี้เริ่มฟูแล้ว อันนี้เด็กๆอายุสิบสองวันลงแปลงเนาะก็เนี่ยยายก็จะปลูกตัว เรดแล้วก็จะมีตัวคอส แล้วก็จะมีแซมด้วย radish ด้วยแต่ดูเหมือนว่า radish นี่ก็พยายามที่จะแข่ง แข่งกับตัว red มากๆเลยเนาะยังไงก็สู้ red ไม่ได้ red มันกอใหญ่ใบสวยแต่ทีนี้พอ ถ้า red คลุมได้เมื่อไหร่นะตัว radish เนี่ยจะไม่เป็นหัว <laughs> เพราะว่ามันโดน มันโดนคลุมจากแสงแดดหนึ่งละโดนแย่งอาหารด้วยแต่ไม่เป็นไรเป็นพืชอายุสั้นมาลุ้นกันว่า radish จะมีหัวไหมเนาะ นี่ค่ะสวยงามค่ะ สวยงามสวยงามมากมาดูชุดใหญ่ชุดใหญ่ยายก็ เริ่มตัดหมดแล้วค่ะนี่เริ่มตัดหมดไปครึ่งโต๊ะและมีส่งมีตัดทุกวันนะคะรุ่นนี้สวยฟูมากทุกคน นี่ค่ะ รุ่นนี้สวยๆฟูๆอันนี้คือรุ่นใหญ่พร้อมตัดเนาะ นี่ค่ะกอใหญ่ๆใบสวยๆฉ่ำๆไปเลยรุ่นนี้ รุ่นนี้ครบอายุ สี่สิบ วันแล้วค่ะ นี่ วันครบ เอ่อ วันที่สามนี่ก็คือ สี่สิบห้า วันแล้ว แต่ก็คือตัดก่อน ไม่ต้องรอให้ สี่สิบห้า แล้วค่อยตัด เพราะว่าออเดอร์ของยายเนาะ ก็ออเดอร์มากี่ออเดอร์เราก็ตัดตามจำนวนเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาที่เรารอตัดเนาะ ผักก็โตรอเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน นี่แบบนี้เลยค่ะ มาดูคอสค่ะ คอสก็งามงาม นี่นี่นี่รุ่นนี้ โต๊ะนี้สวยมาก อันนี้เราเก็บผลผลิตนะ นี่ ก็คือ mini cos นี่เราเก็บผลผลิตเนาะ เริ่มที่จะให้ดอกแล้วค่ะ แล้วก็มะเขือเทศฝั่งนี้โซลาริโน เหมือนกันค่ะ กับตัว เอ่อ ฝั่งโน้นเนาะ แต่ทีนี้อันนี้ปลูกลงดินค่ะ ก็โอเคแล้วแหละ ลูกสวยมาก นี่ค่ะ โอ้ย ลูกใสๆเต่งๆ ทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ เนื้อเยอะนะ แล้วก็จะหอม เออ เนื้อจะมีความหอม แล้วก็จะมีความหวานอมเปรี้ยว อร่อยค่ะ บอกเลยอร่อย ยายไม่เคยกินมะเขือเทศอะไรที่อร่อยแบบนี้มาก่อนเนาะ แต่อันนี้คือครั้งแรกที่ปลูก ยังเสียดายอยู่ <laughs> ยังเสียดายอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมปลูกน้อยจัง ทำไมไม่ปลูกสักร้อยต้นเลยเนาะ เออ รู้งี้ปลูกสักร้อยต้นค่ะ เพราะว่ามันโอเคมาก มัน มันปลูกง่ายอ่ะ เออ มันปลูกง่ายแล้วมัน มันไม่ต้องดูแลอะไรเยอะค่ะ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะให้น้ำ นี่แหละมีปุ๋ยหมักก็มาโรยเพิ่มสารอาหารให้เนาะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนี่ค่ะ ผลผลิตเนาะ ผลผลิตอินทรีย์ค่ะเนาะ อาจจะไม่ค่อยดก อาจจะไม่ค่อยได้ลูกติดเยอะ แต่ก็โอเคแล้ว ประมาณนี้ก็ ก็พอใจแล้วแหละ นี่ค่ะ เราก็ได้กินมะเขือเทศสดๆเนาะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เช้านี้ที่สวนผักจ้าทุกคน ส่วนอันนี้ อันนี้ก็คือดอกเมล็ดพันธุ์ ดอกผักสลัดเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกผักกาดหอม สูงมาก มีความสูงมากค่ะ นี่ เหลือไว้ต้นเดียวพอค่ะ ถ้าเราแบบไม่ชอบสายพันธุ์นี้ เราก็เอาไว้สักต้นเดียว เอาไว้ขยายค่ะ นี่ นี่ติด นี่เก็บไปบ้างแล้วค่ะ นี่เก็บไปบ้างแล้ว กับมะเขือเทศ เอ้ย กับผักกาดหอม เออ ผักกาดหอมบ้านเรานั่นแหละ เนาะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนเนาะ มาทักทายกันช่วงเช้านะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ